สวัสดีครับ ผมป๋องนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยถึงเรื่องประเด็นนะครับ เรื่องของการเรียกเงินเดือนเพิ่มครับ หลังจากคุยประเมินปรับอัตราใหม่เรียบร้อยแล้ว ประเด็นก็คือว่ามีพนักงานนะครับ ที่เราประเมินเนาะประจำปีนะว่าท่านนี้เหมาะสมได้อัตราและผลงานต่างๆนะครับ พิจารณาเรียบร้อยแล้วได้ที่เท่านี้ และคุยกับพนักงานเรียบร้อยจบลงแล้ว พบว่านะครับอีกวันสองวัน เขาก็ติดต่อเข้ามาครับ แล้วบอกว่าอืมไม่โอเค แล้วก็ขอปรับอัตราจ้างใหม่ ว่าคิดว่าความสามารถหรือสิ่งที่เขาได้ หรือว่าคุยกันเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ เรามาดูกันซิว่าอ่ะแล้วอย่างนี้จะยังไงบ้างนะครับ ผมก็ได้ปรึกษาคุณอาร์มนะครับ ที่ปรึกษาการทำธุรกิจนะครับ แล้วก็ได้ข้อสรุปมาให้ฟังครับ เบื้องต้นเราก็คงรู้สึก นายจ้างเนาะในหัวอกนายจ้างคงรู้สึกว่าแบบอะไรกันเนี่ย เราคุยกันจบแล้วนะ แล้วเราก็ประเมินว่ามันเหมาะสมแล้ว แต่ทำไมเขาถึงมาเรียกร้องเพิ่มเติม แล้วก็มันก็คุยกันยากขึ้น แล้วก็ทำให้การทำงานทั้งตัวเราและตัวเขารู้สึกว่าอึดอัดใจ ซึ่งจริงๆมันก็เกิดจากทางลูกจ้างมากกว่านะครับ คุณอาร์มก็เลยแนะนำดังนี้แหละครับ คุณอาร์มก็บอกเรื่องแรกเลย สิ่งที่เขาพลาดหรือว่าเขาไม่เหมาะสมเนาะก็คือจริงๆอ่ะในวันที่คุยนะพี่ให้โอกาสแล้วนะ หนูอ่ะคิดว่าอะไรทำไมถึงเหมาะสม ก็คืออ่ะเราลองคุยกันเลยว่าโอเคจริงๆแล้วสิ่งที่เขาพลาดเนาะก็คือเรื่องนี้มันเป็นหน้าที่ของหนูไหม เพราะว่าณวันที่เราคุยกันจบเรียบร้อยแล้ว หนูควรจะคุยกันเลยว่าอืมทางบริษัททำไมพิจารณาแบบนี้มันหนูคิดว่ายังไม่เหมาะสมพอจริงๆแล้วหนูเนี่ยควรจะได้เท่านี้เท่านี้ ซึ่งข้อนี้เลยคือหนูอะไม่รับผิดชอบความรู้สึกของตัวเองนะ ถูกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็คือบริษัทก็คุยกันง่ายๆเลยครับสองประเด็น ประเด็นแรกก็คือหนูก็ต้องทนทำเอานะ เพื่อพิสูจน์ความสามารถและศักยภาพว่าหมูเหมาะสมที่จะประเมินว่าขอเพิ่มตามอัตราที่หนูเรียกร้องหรือไม่นะครับ ก็พิสูจน์ตัวเองเลย ก็ออกไปทำที่อื่นที่คิดว่าเขาให้อัตราที่เหมาะสมกว่า ก็คือจบกันอย่างนี้ไปเลยอะครับ เพราะว่ามันผิดระเบียบวาระเนาะ ส่วนแรกก็คือพนักงานอะเขาผิดระเบียบวาระ แล้วก็แบบมันไม่รับผิดชอบเรื่องของความรู้สึกของตัวเอง นะครับ แล้วก็ เราก็ประเมินในรูปแบบหนึ่งแล้วว่ามันมันเหมาะสมแล้ว นะครับ ถ้าเขาอะจะเรียกร้อง นะต่อไปหรือเคสต่างๆ คุยกันเลยณวันนั้นจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็ให้เขาอธิบายว่า ทำไมควรจะได้รับที่อัตราเท่านี้เท่านี้ คุณจะทำอะไรให้กับองค์กรเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ แล้วก็ประเมินแล้วก็สรุปกันณวันนั้นให้จบกันเลยนะครับ ถ้าเขาเรียกร้องอย่างเดียว แต่ไม่ คุยรายละเอียดว่า แล้วในส่วนที่คุณเรียกร้องคุณทำอะไร เพิ่มขึ้นหรือดีขึ้นหรือพัฒนาอะไรบ้างให้กับองค์กร ถ้าตรงนี้มันไม่มีหรือมันไม่ตอบโจทย์จริงๆนะครับ หรือเรียกร้องสูงเกินไปแล้วบริษัทดูแล้ว มันไม่โอเคอะ สุดท้ายนะครับ ผมก็แจ้งว่าเราก็ยอมแหละครับ ก็คือยอมในที่นี้คือ ยอมตัดใจ ถ้าเขาบอกว่าเขาจะออก ก็คือต้องให้เขาออกครับ หรือเขาอยากจะเรียกร้องเรื่องของการพิสูจน์ความสามารถ เราก็คุยกันนะว่าโอเค อีก สอง เดือน สาม เดือน ไหนดูซิสิ่งที่คุณเรียกร้องมันเหมาะสมไหม เพื่อให้บริษัทเห็นเนาะ แล้วก็ ตอบไปตรงนั้น และข้อหนึ่งนะครับที่คุณจะต้องระมัดระวังเลยก็คือ หากคุยกันจบแล้ว แล้วมาคุยกัน หลังจากคุยจบเรื่องของอัตราปรับค่าจ้างประจำปี และทำอย่างนี้ แล้วเราให้ไปนะ ในปีถัดๆไปรับรองครับ เขาก็จะมาแบบเดิมอะครับ เพราะฉะนั้นก็ คงต้องคุยกันให้เคลียร์ไปเลยเนาะ หรือว่าคุยกันให้เข้าใจหรือมาคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งว่า ต่อไปมันก็คือต้องเป็นแบบนี้ หรือว่าคุยกันต่อไปในครั้งที่เขาจะพูดขึ้นมานั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ เอ่อ เรื่องของการขอมาเพิ่มนะครับ อัตราว่าจ้างหรืออัตราเงินเดือน หลังจากคุยสรุป กันเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ